สามสอง
ได้ได้
ได้นะได้นะสวยใช่ไหม แต่ข้อหนึ่ง เชิญเลย
นะคะจากปีนี้นะคะช่วง High Season นะคะที่ผ่านมานะคะมีปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นเกิดจากอุทยานแห่งชาติภูเรือของเรานะคะได้มีการปรับปรุงและพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถนะคะถนนในบางช่วงนะคะรวมถึงห้องน้ำห้องสุขานะคะมีการพัฒนา ร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟต่างๆนะคะไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานกางเต็นท์นะคะไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์ภูสนนะคะหรือว่าลานกางเต็นท์ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูเรือรวมทั้งมีการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณยอดภูเรือนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเราได้มีการ สื่อสารออกไปทางสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะรวมถึง เพจ เฟซบุ๊ก ของอุทยานแห่งชาติภูเรือพบว่านักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็มีการตามสื่อโซเชียลของเรามานะคะมาเที่ยวชมแล้วก็มาเข้าชมมากางเต็นท์พักแรมภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือของเราทำให้มีนักท่องเที่ยวนะคะเป็นจำนวนมากนะคะที่ที่เข้ามาท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือของเรา ค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะจังหวัดเลยของเราตอนนี้ก็เข้าสู่ในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะคะหรือว่าช่วง High Season นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพบว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาเที่ยวนะคะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นมาเที่ยวชมยอดภูเรือนะคะรวมทั้งมาดูทะเลหมอกและมากางเต็นท์พักแรมนะคะมาพักผ่อนหย่อนใจเดินศึกษาธรรมชาตินะคะพบว่านักท่องเที่ยวมีมากกว่า สามหมื่น ท่านนะคะที่เข้ามาท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือของเรานะคะเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับปีก่อนแล้วนะคะอัตรานักท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตหรือมากกว่าปีที่แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่าเป็นทิศทางและแนวโน้มที่ดีนะคะของการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจนะคะของอำเภอภูเรือของเราด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงจังหวัดเลยนะคะ นะคะจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะก็คาดการณ์ว่านะคะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะอุทยานแห่งชาติภูเรือก็จะได้รับนักท่องเที่ยวนะคะจำนวนมากที่เข้ามาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมภายในอุทยานแห่งชาติภูเรือไม่ว่าจะเป็นการขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวนะคะแล้วก็ชมวิวบริเวณยอดภูเรือหรือการเข้ามากางเต็นท์พักแรมนะคะทางอุทยานแห่งชาติภูเรือของเราก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะและก็ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติอย่างเคร่งครัด
อ๋อเขาจะไปถ่ายเก้าองศาเนี่ย
ไปเอาคืนที่บาทเออ
เอาคืนไงเอาคืนเอาคืนกับใครอ่ะ
โอ้แต่ไม่เก้าองศา
ดูใจขนม
ไม่ใช่